ในขณะที่คนอื่นยังดิ้นรนเอาชีวิตรอดในป่า ชายคนนี้ไม่เพียงมีที่พักอันอบอุ่น แต่ยังมีอาหารเพียงพอสำหรับฤดูหนาว อาเหลียงวัย 25 ปีตัดขาดจากความรักทั้งหมด กล่าวลาชีวิตที่ผ่านมา เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่ต้น แต่เพราะใช้เงินเก็บจำนวนมากไปกับแฟนสาว ตอนนี้เธอจึงไม่สามารถรวบรวมเงินซื้อเครื่องมือไฟฟ้า แต่เธอจำใจซื้อแค่พลั่วมือสอง เริ่มขุดหลุม แม้ว่าการขุดจะเหนื่อยมาก แต่เมื่อเทียบกับใจที่บาดเจ็บของเธอ ก็ไม่ถือว่าอะไรเลย เธอจึงเปลี่ยนความเศร้าเป็นแรงผลักดัน และขุดฐานรากที่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเขาสร้างฐานรากเสร็จเรียบร้อย เขาก็ออกไปเก็บฟืนแห้งใกล้ๆ การขนย้ายคนเดียวเป็นเรื่องที่ลำบากมาก โชคดีที่มีเชือกเส้นนี้คอยช่วยเขา มันอยู่ช่วยเขาเก็บฟืนจนพอแล้ว จึงจากไป หลังจากนั้นเขาก็นำฟืนที่เก็บมาเสียบลงในฐานรากที่ขุดไว้ ไม้ค้ำไม่กี่ต้นนี้มั่นคงราวกับภูเขา เพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะสามารถขยายพันธุ์ในป่าได้ในอนาคต การสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ก็ไม่ใช่ปัญหา จากนั้นเขาก็จัดการกับท่อนไม้แห้งที่เหลืออยู่ เริ่มสร้างกำแพงของกระท่อมไม้ ทุกครั้งที่เขาฟันไม้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเคยอ่อนแอแค่ไหนในอดีต หลังจากที่เขาจัดการกับท่อนไม้แห้งเสร็จ เขาก็ยึดท่อนไม้แห้งไว้กับเสาหลัก สร้างโครงของกำแพง แล้วใช้วิธีเดียวกัน วางซ้อนไม้แห้งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากงานมีปริมาณมาก อาเหลียงไม่สามารถย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ได้ในวันเดียว ดังนั้นเมื่อทำไปได้ครึ่งหนึ่ง เขาจึงไปยังบริเวณใกล้เคียง ใช้วัสดุกันน้ำสร้างที่พักชั่วคราวให้ตัวเอง อย่างน้อยคืนนี้ก็มีที่พักพิง ช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าจากวันอันหนักหน่วง เขาเป็นคนที่ใส่ใจขนาดนี้ ทำไมถึงยังสูญเสียคนที่รักที่สุดไปได้ เมื่อทำส่วนที่เสร็จแล้วเขาก็เริ่มสร้างกำแพงต่อ ด้วยประสบการณ์จากการติดตั้งก่อนหน้านี้ ความเร็วในการสร้างต่อจากนั้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่นานเขาก็สร้างกำแพงส่วนใหญ่เสร็จเรียบร้อย แต่ตอนนั้นท้องฟ้าก็มืดลงเรื่อย ฮ่าฮ่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง อาเหลียงจึงเลือกที่จะไม่ทำงานล่วงเวลาในตอนกลางคืน แต่พักค้างคืนอย่างเรียบง่ายในที่พักชั่วคราว เช้าวันต่อมา อาเหลียงตื่นแต่เช้า และเริ่มสร้างกำแพงต่อ ดูจากความเร็วในการก่อสร้างของเขา ก็รู้ได้เลยว่าอาเหลียงพักผ่อนเมื่อคืนได้ดีทีเดียว งานสร้างกำแพงดำเนินไปอย่างราบรื่น ต่อไปเขาก็จะเริ่มสร้างหลังคา ในขณะที่เขากำลังคิดหนักว่าจะสร้างหลังคาอย่างไร ก็ได้รับจดหมายจากแม่โดยไม่คาดคิด ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเขา ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ผู้หญิงที่ช่วยเหลือคุณได้มีเพียงแม่เท่านั้น ตอนนี้อาเหลียงมีที่ทำการไปรษณีย์แล้ว ประสิทธิภาพในการทำงานก็ดีขึ้นมาก ที่ทำการไปรษณีย์ใหม่นี้ ช่วยให้เขาผ่าท่อนไม้แห้งออกเป็นสองส่วนได้อย่างง่ายดาย อาเหลียงวางแผนใช้ไม้แห้งเหล่านี้สร้างหลังคา ด้วยการสนับสนุนจากแม่ที่อยู่เบื้องหลัง การสร้างหลังคาจึงเป็นไปอย่างราบรื่น จนถึงตอนนี้บ้านของอาเหลียงก็มีทางออกเดินทางพื้นฐานแล้ว หลังจากนั้นเขาใช้โอกาสวันนี้ สาหร่ายเริ่มใช้เครื่องมือเจาะประตูให้บ้านไม้ เครื่องมือเจาะนี้ทำงานได้แตกต่างจริงๆ ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพได้หลายเท่า แต่ขนาดที่ตัดออกมายังแม่นยำมาก เพียงแต่ฝุ่นจากการเจาะทำให้เขารู้สึกไม่สบาย แต่เมื่อเทียบกับความรักที่ล้มเหลวของเขาเอง ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เขาไม่มีเวลามากพอที่จะเศร้าเสียใจ เพื่อให้ตัวเองมีบ้านที่อบอุ่น เขาได้ออกไปเก็บตะไคร่น้ำจำนวนมากใกล้ๆ เพื่อนำมาปูบนหลังคาบ้านใหม่ของเขา ตะไคร่น้ำนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเก็บความอบอุ่น แต่ยังช่วยป้องกันไม่ให้บ้านใหม่ของเขาถูกน้ำท่วม หลังจากเขาปูหลังคาเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เขาก็สามารถย้ายเข้าอยู่ในบ้านใหม่ได้ทันที วันนี้อาเหลียงนอนจนถึงบ่ายถึงจะตื่น เพราะเมื่อคืนมีความทรงจำมากมาย ทำให้เขานอนไม่หลับสนิท ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้การทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยให้เขาลืมเรื่องทั้งหมดนี้ เพื่อทำให้บ้านใหม่ที่เขาอาศัยอยู่ดูอบอุ่นขึ้น เขาหยิบถุงกระสอบขึ้นมา แล้วออกไปเก็บของตามละแวกใกล้เคียง เตรียมที่จะทำงานฉนวนของผนังให้เสร็จในวันนี้ แต่เนื่องจากบ้านของเขามีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ เขาจำเป็นต้องรวบรวมวัสดุจำนวนมาก การรวบรวมนี้ทำให้เขายุ่งจนถึงตอนเย็นแต่โชคดีที่เขาตื่นสาย วันนี้มีพลังงานเพียงพอที่จะทำงานล่วงเวลา เพราะงานนี้ไม่ใช่งานหนักที่ต้องใช้แรงกาย ทำให้เสร็จตอนกลางคืนก็ยังปลอดภัยสำหรับตัวเอง หลังจากที่เขาปูพื้นทั้งด้านในและด้านนอกเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงช่วงดึก วันนี้ก็ไม่สามารถทำงานอื่นต่อได้ วันหนึ่งของหมึกดำก็ผ่านไปแบบนี้ วันถัดมาเหลียงตื่นแต่เช้า ครั้งนี้เขาตั้งใจว่าจะไม่ทำงานล่วงเวลาตอนกลางคืนอีก พอตื่นเช้ามาเขาก็เริ่มทำงานทันที วันนี้เขาวางแผนที่จะปรับปรุงหลังคาใหม่ในซินเจียง แม้ว่าเมื่อวานเขาจะทำฉนวนให้ที่พักแล้ว แต่ตอนกลางคืนยังรู้สึกหนาวอยู่ เขาจึงเตรียมสร้างหลังคาเอง ไม่เพียงแต่สวยงามมาก แต่ยังช่วยกันอากาศได้ดียิ่งขึ้น สามารถทำให้บ้านอบอุ่นได้เต็มที่ เขาเริ่มด้วยการใช้เลื่อยยนต์ตัดร่องบนไม้แห้ง จากนั้นติดตั้งแผ่นไม้บนหลังคา ใช้วิธีที่เราคุ้นเคย เริ่มสร้างโครงหลังคาบ้านด้วยตัวเอง เมื่อเขาสร้างโครงหลังคาเสร็จ เขาก็ไปรื้อที่พักชั่วคราวข้างๆ เพราะบ้านใหม่ของเขาตอนนี้สามารถอยู่อาศัยได้แล้ว ที่พักชั่วคราวจึงไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป ผ้าใบกันน้ำที่เหลือยังสามารถนำมาปูหลังคาได้ หลังจากรื้อเสร็จเขาก็หยิบขวานเงามืดของเขาออกมา เริ่มจัดการกับไม้แห้งที่ใช้สร้างหลังคา ด้วยพลังจากขวานแห่งเงามืด ไม้แห้งเหล่านี้ก็ถูกจัดการอย่างง่ายดาย จากนั้นนำพวกมันไปยึดกับโครงสร้างอย่างแน่นหนา เพียงแค่จำกัดอิสระของพวกมัน หลังคาใหม่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ หลังจากเสร็จเรียบร้อย อาเหลียงก็เริ่มปูวัสดุกันน้ำบนหลังคาทันที ให้การปกป้อง2ชั้นสำหรับตัวเองในยามค่ำคืน ตอนนี้บ้านหลังนี้อยู่ได้10 ปี 8 ปีไม่มีปัญหาเลย แต่แสงในบ้านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นอาเหลียงจึงเจาะช่องที่ผนังด้านข้าง เริ่มติดตั้งประตูและหน้าต่างให้บ้านใหม่ บ้านไม้ที่เรียบร้อยขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหน ดูแรงที่เขาเคาะอาจจะมาจากบ้านแฟนเก่าของเขา หลังจากทำกรอบหน้าต่างเสร็จแค่ติดกระจกเข้าไป หน้าต่างของบ้านหลังเล็กก็เสร็จสมบูรณ์ เพิ่มความสว่างให้กับบ้านใหม่ของอาเหลียง ฤดูหนาวกำลังค่อยๆเข้ามา วันนี้อาเหลียงตื่นเช้ามาแล้ว ได้รับเตาผิงที่แม่ส่งมาให้ เต็มไปด้วยความรัก ทำให้อาเหลียงจุดไฟฉลองก่อนติดตั้ง ผลลัพธ์นี้ทำให้ไม่ต้องกลัวหนาวในฤดูหนาวอีกต่อไป จากนั้นอาเหลียงก็รีบนำเตาผิงกลับไปติดตั้งในบ้านทันที เพราะเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่ซื้อมาโดยตรง การติดตั้งจึงค่อนข้างสะดวก เขาเลือกใช้ปล่องควันที่มีความยาว1นิ้ว หลักการติดตั้งผนัง1นิ้ว ไม่เพียงแต่ช่วยให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้น ยังทำให้การรักษาอุณหภูมิในบ้านสมบูรณ์แบบ หลังจากติดตั้งเตาผิงเสร็จเรียบร้อย อาเหลียงก็ไปเก็บไม้แห้งแถวแถวใกล้บ้าน ใช้เลื่อยยนต์ตัดไม้เป็นแผ่นๆ เตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งพื้น เพราะถ้าไม่ติดตั้งพื้นแล้ว เขายังต้องกินฝุ่นฟรีทุกวันโชคดีที่เส้นผ่านศูนย์กลางของไม้ท่อนี้ค่อนข้างใหญ่ ยังปูไปได้ไม่กี่แผ่น ก็ปูจนเต็มบ้านใหม่ของเขาแล้ว ตอนนี้มีพื้นบ้านแล้ว บ้านก็ดูสะอาดและสวยงามขึ้นมาก แต่ถ้าจะทำให้บ้านดูน่าอยู่มากขึ้น อาเหลียงก็ต้องเริ่มขัดและตกแต่งผนัง วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังทำให้สีสันที่อบอุ่นนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากขึ้น หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว อาเหลียงก็รู้สึกหิวขึ้นมา จึงติดตั้งโต๊ะง่ายๆในบ้าน เตรียมอาหารกลางวันให้ตัวเอง มันฝรั่งกับอาหารกระป๋อง แม้ว่าคุณค่าทางโภชนาการจะไม่สูงมาก แต่ก็สามารถทำให้อิ่มท้องได้ดี หลังจากกินอิ่มดื่มเต็มอาเหลียงรู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยม ตัดสินใจที่จะเริ่มทำงานต่อไป เห็นว่าช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ อาเหลียงจึงไปตัดแผ่นไม้2-3แผ่น นำแผ่นไม้มาประกอบกันได้เป็นประตูบานใหญ่ แล้วนำไปติดตั้งในช่องประตูที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ตอนนี้บ้านของอาเหลียงเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่เพื่อให้ผ่านฤดูหนาวได้อย่างสบาย อาเหลียงต้องเก็บฟืนจำนวนมาก เขาจึงติดตั้งโรงเก็บฟืนแบบง่ายๆที่หน้าประตู จากนั้นก็จัดเรียงฟืนที่เก็บมา วางเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ไม่นานก็วางซ้อนกันสูงถึงครึ่งตัวคน เพราะนี่เป็นต้นไม้แห้งที่ล้มลง อาเหลียงเก็บมันมาโดยไม่รู้สึกผิด เมื่อเก็บฟืนได้เพียงพอแล้วอาเหลียงก็กลับมาที่บริเวณใกล้เคียงเพื่อเก็บขั้นบันได เพราะคืนนั้นเขาต้องทำงานล่วงเวลา เลยไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างทั้งหมดได้ ดังนั้นวันนี้เขาจึงเริ่มซ่อมแซมกำแพงใหม่ เขาไม่อยากมาทำให้เสร็จในช่วงฤดูหนาว แต่งานนี้ใช้เวลามาก พอเขาปูเสร็จไปครึ่งหนึ่ง เวลาก็ล่วงเลยมาถึงตอนเย็น โชคดีที่บ้านเขามีไฟฟ้าแล้ว ทำให้เขาสามารถทำงานล่วงเวลาได้ดี พอเขาทำงานนี้เสร็จเรียบร้อย เวลาก็ล่วงเลยมาถึงดึกมาก อาเหลียงก็ล้มตัวลงนอนทันที ปิดท้ายวันอันแสนงดงามนี้ หิมะได้เปลี่ยนพื้นดินให้กลายเป็นสีขาว เช้านี้อาเหลียงตื่นขึ้นมาก็ไปเก็บไม้แห้ง เตรียมเริ่มงานของวันนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้หิมะเข้ามาในบ้าน เขาวางแผนสร้างระเบียงหน้าบ้าน แม้อุณหภูมิวันนี้จะต่ำมาก แต่โชคดีที่งานสร้างระเบียงนี้ค่อนข้างง่าย ไม่นานนักเขาก็สร้างระเบียงเสร็จ ตอนนี้บ้านใหม่ของอาเหลียง เมื่อมองจากภายนอกก็ดูเรียบร้อยและสวยงามขึ้นมาก หลังจากนั้นอาเหลียงต้องการทำให้ที่พักอาศัยอบอุ่นขึ้น จึงเตรียมเติมส่วนหน้าหลังของหลังคา เมื่อเขาวัดขนาดเสร็จเรียบร้อย เขาก็หยิบเครื่องมือไปยังบริเวณที่มีไม้แห้งจำนวนมาก ด้วยความช่วยเหลือของเครื่องมือ ไม่นานเขาก็รวบรวมวัสดุได้เพียงพอ การติดตั้งด้วยขนาดที่แม่นยำก็สะดวกมาก หลังจากซ่อมแซมหลังคาเสร็จเรียบร้อย อาเหลียงที่พอใจก็ทำ Swedish Toast ให้ตัวเองทันที เพื่อฉลองบ้านใหม่ที่สร้างเสร็จ และหวังว่าชีวิตในปีหน้าจะรุ่งเรืองสดใส แม้ว่าบ้านใหม่หลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ตาม แต่เหลียงรู้สึกว่าวันนี้ยังเช้าเกินไป เขาที่ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ ตัดสินใจหากิจกรรมทำเพิ่มเติม ดังนั้นเขาจึงเริ่มทำความสะอาดพื้นที่ข้างบ้าน เตรียมที่จะสร้างระเบียงตรงนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้บ้านดูสวยงามขึ้น บางครั้งยังสามารถใช้วางสิ่งของได้ ทำให้การอยู่อาศัยในบ้านไม่รู้สึกแออัดเกินไป วิธีการก่อสร้างแบบเดียวกันทำได้อย่างง่ายดายไม่มีความกดดันเลย หลังจากที่เขาทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็จะซ่อมแซมประตูใหญ่ด้วย แม้ว่าอากาศวันนี้จะหนาวมาก แต่อาเหลียงก็ไม่ยอมปล่อยผ่าน หลังจากซ่อมประตูใหญ่เสร็จ อาเหลียงก็จะสามารถทำงานที่นี่ได้ ใช้ชีวิตในช่วงครึ่งหลังของชีวิตให้เต็มที่ หลังจากนั้นเขาก็มาอยู่ใกล้ๆ เป็นครั้งแรกที่ได้ชมความงดงามของพื้นที่นี้ พื้นดินที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวทำให้รู้สึกอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต หลังจากชมวิวเสร็จ อาเหลียงก็รู้สึกหิว จึงกลับเข้าไปในบ้านเพื่อเริ่มทำอาหารเย็นของวันนี้ สเต็กเนื้อแสนอร่อยคู่กับถั่วเหลืองที่อุดมด้วยสารอาหาร แค่คำเดียวก็สัมผัสได้ถึงความสุขระดับสุดยอด ถ้าคุณมีสุสานแบบนี้ที่ให้คุณอาศัยอยู่ในฤดูหนาว คุณจะอยู่ได้ทั้งชีวิตไหม ผู้ชายคนหนึ่งพบว่าที่พักของเขามีการเก็บความร้อนดีเกินไป อุณหภูมิภายในสูงถึง 60 องศา เขาจึงจำใจต้องทิ้งมันไป ใช้เวลา 3 วันสร้างบ้านใหม่ วันนี้อาเหลียงตื่นเช้า แล้วมาที่ตำแหน่งสร้างบ้านใหม่ เพื่อจะได้ฉลองขึ้นบ้านใหม่เร็วๆ นี้เขาหยิบพลั่วขึ้นมาแล้ว เริ่มขุดฐานบ้านใหม่ จากกระบวนการขุดของอาเหลียงจะเห็นได้ว่า ดินในพื้นที่นี้ไม่ได้ร่วนมากนัก เขาขุดด้วยความลำบากมาก แต่โชคดีที่มีดินเหนียวอยู่ทุกที่ ช่วยเสริมงานฉนวนกันความร้อนในอนาคตของเขา แม้ว่าอาเหลียงจะทำงานคนเดียว แต่ยิ่งผมบางยิ่งมีฝีมือมากขึ้น ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องของเขา ไม่นานก็ขุดฐานรากได้ลึกถึงครึ่งตัว อีกทั้งอาเหลียงยังเป็นคนหนุ่ม การอดหลับอดนอนทำงานล่วงเวลาเป็นเรื่องที่เขาลองทำ ดังนั้นเพื่อจะได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่เร็วขึ้น เขาจึงทำงานล่วงเวลาเพื่อขุดฐานรากให้เสร็จ แต่เนื่องจากตอนกลางคืนยังไม่มีที่พักอาศัย อาเหลียงหลังจากยุ่งทั้งวันก็ต้องกลับไปที่ห้องที่เขาเช่าผ่าน 58 เพื่อใช้ชีวิตในค่ำคืนที่แสนสบาย ตื่นขึ้นมาทำงานได้อย่างสดชื่น เมื่อการขุดฐานรากเสร็จสิ้น ก็สามารถเห็นได้ว่าบ้านใหม่ที่อาเหลียงสร้างครั้งนี้มีพื้นที่ไม่น้อย จากนั้นเขาก็ใช้พลั่วขุดหลุมบนพื้นดิน เริ่มติดตั้งเสาหลักให้กับบ้านใหม่ของตัวเอง แม้ว่าพื้นดินดินเหนียวจะขุดได้ยากมาก แต่ความลึกที่เพียงพอจะช่วยให้โครงสร้างมั่นคงมากขึ้น เมื่อการติดตั้งเสาหลักเสร็จสมบูรณ์ อาเหลียงไปเก็บไม้ในบริเวณใกล้เคียงต่อ เริ่มสร้างกำแพงสำหรับบ้านใหม่ของเขา แต่เนื่องจากบ้านใหม่ของเขาสร้างอยู่ใต้ดิน เพื่อป้องกันดินเหนียวรุกล้ำเข้ามาในบ้าน เขาได้ปูชั้นกันน้ำไว้ล่วงหน้า เพื่อให้มั่นใจและเริ่มสร้างกำแพงได้อย่างสบายใจ ในระหว่างที่อาเหลียงกำลังสร้าง เขาได้ทำเพื่อให้แน่ใจว่าไม้เหล่านี้จะไม่ถูกแมลงกัดแทะ เขาจะลอกเปลือกออกจากทุกชิ้นใหญ่ เพื่อเตรียมให้พร้อมสำหรับการติดตั้ง หลังจากที่อาเหลียงติดตั้งไปหลายชิ้น เขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมาก ยังใช้หมุดบาในการเสริมความแข็งแรงให้กับผนังอีกชั้น รับรองว่าแม้แต่รถถังก็ผลักไม่ขยับ ตอนนี้มีประสบการณ์ในการสร้างผนังแล้ว อาเหลียงเริ่มติดตั้งโครงหลังคาให้บ้านใหม่ก่อน ถ้าฝนตกหนักเขาก็จะป้องกันได้ดียิ่งขึ้น รอให้โครงหลังคาสร้างเสร็จ เขาก็จะเริ่มสร้างผนังบ้านใหม่ต่อไป แม้ว่ากระบวนการสร้างจะคล้ายกัน แต่เนื่องจากผนังด้านข้างค่อนข้างยาว ไม้ซุงต้นเดียวไม่เพียงพอ ดังนั้นเพื่อให้ไม้ซุงสองต้นเชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น เขาก็จะเรียกบดินมาช่วยอีกครั้ง รอให้เขาติดตั้งผนังด้านข้างเสร็จ ช่องว่างที่เหลืออยู่ด้านนอกผนัง อาเหลียงจะใช้ดินเหนียวอุดให้เต็ม แต่เนื่องจากตอนนี้เวลาเริ่มดึกแล้ว เขาจึงไม่ได้วางแผนที่จะสร้างผนังอีกประเภทหนึ่งก่อน แต่เริ่มทำงานสร้างหลังคาก่อนแทน เพราะนี่คือบ้านที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบาก เขาไม่อยากให้ฝนกลายเป็นสระว่ายน้ำธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงใช้ไม้ที่เหลืออยู่ ติดตั้งหลังคาแบนให้บ้านใหม่ ขั้นตอนการสร้างหลังคาแบบนี้ง่ายมาก แม้แต่เด็กอายุ 200 เดือนแค่มองก็สามารถเรียนรู้ได้ ตอนนี้หลังคาบ้านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาเหลียงสามารถออกไปได้อย่างสบายใจ แต่เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มืด เขาตั้งใจจะทำสิ่งสุดท้ายให้บ้านใหม่ นั่นก็คือการขุดบันไดตรงทางเข้าล่วงหน้า เพื่อให้เขาเข้าออกได้สะดวกมากขึ้นในอนาคต แม้ว่าตอนนี้บ้านใหม่ของอาเหลียงจะเสร็จแค่พื้นฐานการเดินทาง แต่เชื่อว่าถ้าเขายังคงมุ่งมั่นต่อไป อีกไม่นานก็จะได้ครอบครองบ้านหลังที่สองในป่า ฤดูใบไม้ผลิทำให้พื้นดินดูแห้งแล้ง ในตอนนี้บ้านใหม่ของอาเหลียงก็พร้อมสำหรับการเดินทางพื้นฐาน เช้าวันนี้เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขายังคงออกไปเก็บไม้จำนวนมากจากบริเวณใกล้เคียง เพื่อเริ่มสร้างกำแพงด้านสุดท้ายของบ้านใหม่ การทำงานที่คล่องแคล่วและเป็นระบบ อาเหลียงทำงานได้อย่างราบรื่น แต่ขั้นตอนการขนย้ายไม้สูงค่อนข้างลำบาก เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยในฤดูหนาวนี้ แม้จะเหนื่อยแค่ไหนอาเหลียงก็ยังคงมุ่งมั่นไม่หยุด แม้ว่าการสร้างกำแพงนี้จะลำบากมาก แต่ถ้าสร้างกำแพงเสร็จเรียบร้อย คืนนี้อาเหลียงก็จะได้เริ่มพักในบ้านใหม่ รอจนเขาเก็บไม้สูงที่เตรียมไว้ เมื่อทุกอย่างถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เขาก็เริ่มใช้ปูนทรายซ่อมแซมผนัง เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับบ้านใหม่ของเขา แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากสร้างผนังเสร็จ ฟ้าก็ร้องไห้ลงมาอย่างไม่คาดฝัน ทำให้ปริมาณงานของอาเหลียงเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด ดังนั้นเขาจึงต้องหยุดงานชั่วคราวรอจนกว่าฝนจะหยุดตก เขาก็รีบทำความสะอาดดินเหนียวที่ชื้นในบ้านออกไปก่อน แล้วจึงสบายใจไปเก็บไม้เพิ่มเติม เริ่มติดตั้งกำแพงหน้าบ้านใหม่ เนื่องจากพื้นที่กำแพงด้านหน้าไม่ใหญ่ อาเหลียงจึงสร้างได้เร็วกว่าเดิมมาก ไม่นานก็สามารถติดตั้งกำแพงด้านหน้าเสร็จ สุดท้ายก็ซ่อมแซมด้วยดินเหนียวตามแบบเดิม กำแพงทุกด้านของบ้านใหม่ของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว และในวันต่อ ไปอาเหลียงวางแผนที่จะเริ่มติดตั้งพื้นบ้านเพื่อให้บ้านใหม่ของเขาดูเรียบร้อยมากขึ้นแต่ก่อนที่จะติดตั้งพื้นเขาต้องคำนึงถึงความชื้นของพื้นบ้านเพื่อให้แน่ใจว่าพื้นไม้จะไม่ชื้นเขาใช้ไม้ที่เก็บรวบรวมมาสร้างโครงพื้นขึ้นมาเพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถเริ่มติดตั้งพื้นได้อย่างปลอดภัยแต่การติดตั้งพื้นต้องใช้ไม้จำนวนมากอาเหลียงจึงจำเป็นต้องไปเก็บไม้เพิ่มอีกมากมายแล้วใช้เลื่อยตัดไม้ให้เป็นแผ่นๆเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถนำเข้าไปติดตั้งในบ้านได้แต่บางส่วนด้านล่างที่ยังไม่เรียบอาเหลียงต้องปรับแต่งอีกขั้นก่อนจะติดตั้งได้ การทำงานอย่างละเอียดรอบคอบมีประโยชน์จริงๆ พื้นเหล่านี้ถูกติดตั้งโดยอาเหลียงอย่างแนบสนิท ตอนนี้ภายในบ้านดูสะอาดและเรียบร้อยมากขึ้น ดังนั้นอาเหลียงที่พอใจจึงไม่คิดจะพักแต่จัดการกับไม้กลมที่เหลืออยู่ พร้อมกันนั้นก็สร้างตำแหน่งบันไดให้เสร็จ เนื่องจากอาเหลียงได้ขุดล่วงหน้าไปแล้วครั้งหนึ่ง การติดตั้งครั้งนี้จึงง่ายมาก ไม่นานนักอาเหลียงก็ได้ติดตั้งบันไดเสร็จ จากนั้นเขาใช้โอกาสที่ฟ้ายังไม่มืด ใช้ดินทรายล้อมรอบทั้งหลัง ทำให้คืนนี้เขาสามารถพักอยู่ในนั้นได้ไม่มีปัญหา เมื่ออาเหลียงทำงานนี้เสร็จ วันหนึ่งก็ใกล้จะผ่านไป เพื่อเป็นการให้รางวัลแก่ตัวเองที่ทำงานหนักมาทั้งวัน เขาจึงจุดกองไฟขึ้นที่หน้าประตู โชว์กล้ามเนื้อที่พกติดตัวมา เพลิดเพลินกับชีวิตกลางแจ้งที่แสนสบาย แสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องเข้าป่า บ้านใหม่ของอาเหลียงก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าวันนี้อากาศดีมาก เขาที่ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ออกไปตั้งแต่เช้า พร้อมอุปกรณ์เก็บไม้ใกล้ๆ เพราะคิดถึงความหนาวเย็นของพื้นที่นี้ในฤดูหนาว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความอบอุ่นในบ้าน อาเหลียงตั้งใจรวบรวมวัสดุบางอย่าง เพื่อปรับปรุงหลังคา และในเรื่องของรูปทรงหลังคา เขาเลือกแบบหลังคาแยกกลางโดยไม่ลังเล แม้ว่าการสร้างจะมีความยากลำบาก แต่หลังคาแบบนี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มการรักษาความอบอุ่น ยังช่วยป้องกันน้ำขังบนหลังคาได้อย่างดีเยี่ยม การให้อาเหลียงอยู่ที่บ้านทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้น ตอนนี้ทักษะการสร้างของอาเหลียงก้าวหน้าไปมาก แม้แต่หลังคาที่สร้างยากขนาดนี้ เขาก็ใช้เวลาเพียงแค่ช่วงเช้าเท่านั้น ตอนนี้หลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาเหลียงก็สามารถนำเตาผิงที่เขาซื้อไว้ มาติดตั้งในบ้านใหม่ของเขาได้อย่างสบายใจ หลังจากที่เขายืนยันตำแหน่งวางเตาผิงเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นขุดเจาะช่องปล่องไฟบนหลังคา เนื่องจากอาเหลียงซื้อเตาผิงสำเร็จรูปมา แค่จัดการช่องปล่องไฟให้เรียบร้อย ก็สามารถติดตั้งเตาผิงนี้และใช้งานได้ แต่ด้วยความที่อาเหลียงคิดว่าบ้านใหม่ของเขาเป็นโครงสร้างไม้ ในขั้นตอนการติดตั้งปล่องไฟ เขายังปูผ้ากันไฟไว้ที่ฐานด้านล่างด้วย ใช้ดินเหนียวเพื่อยึดปล่องไฟให้มั่นคง เพิ่มความรู้สึกปลอดภัยในการอยู่อาศัยในบ้านของเขา จากนั้นอาเหลียงที่พอใจได้ติดตั้งหลังคาใหม่อีกครั้ง แม้ว่าเขาจะปูผ้าใบกันน้ำไว้ชั้นหนึ่ง เพื่อให้บ้านใหม่ของเขาดูสวยงามยิ่งขึ้น เขายังไปเก็บรองเท้าแต่หลายคู่จากบริเวณใกล้เคียง ปูชั้นสีธรรมชาติบนหลังคาเพื่อป้องกัน ผสมผสานเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้การซ่อมแซมหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว วัสดุที่เหลืออยู่ อาเหลียงได้นำไปอุดตามผนัง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บความร้อนให้บ้านใหม่ของเขา สุดท้ายอาเหลียงยังใช้แผ่นไม้ซ่อมแซมชายคาบ้านอีกด้วย ตอนนี้บ้านใหม่ของเขา จนคุณอยากย้ายเข้าไปอยู่เลย และในวันต่อมา อาเหลียงก็วางแผนเริ่มตกแต่งภายในบ้านใหม่ ก่อนที่จะเริ่มตกแต่งภายใน เขาออกไปจัดการกับแผ่นไม้บางส่วน เพื่อจะติดตั้งประตูใหญ่ให้บ้านใหม่ของเขา เมื่ออาเหลียงติดตั้งประตูใหญ่เสร็จเรียบร้อย เขาก็ไปเก็บบันไดจำนวนมากจากบริเวณใกล้เคียง เขากลับมาถึงบ้านหลังจากฟ้ามืด หยิบแผ่นไม้ที่เขาซื้อมา เริ่มตกแต่งผนังบ้านใหม่ ทำให้ภายในบ้านดูสะอาดขึ้น และสวยงามเนื่องจากเขาได้ติดตั้งประตูไว้ล่วงหน้า อาเหลียงจึงทำงานล่วงเวลาที่บ้านได้อย่างสบายใจ เพื่อให้ประตูที่ใช้อยู่อาศัยในอนาคตสะดวกสบายยิ่งขึ้น เขาเริ่มปูแผ่นผนังก่อน ยังใช้วัสดุอุดรอยรั่วบนผนังด้วย ซึ่งทำให้ปริมาณงานของเขาเพิ่มขึ้นมาก แม้ว่าจำนวนผมของอาเหลียงจะไม่เยอะ แต่เพื่อสุขภาพกายและใจของตัวเอง เขาไม่ได้ทำงานจนดึกดื่น แต่เลือกที่จะเริ่มสร้างต่อในเช้าวันรุ่งขึ้น แม้ว่ากระบวนการสร้างจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่เมื่อดูผลงานที่เสร็จแล้วทำให้คนที่เห็นรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาก พออาเหลียงซ่อมแซมผนังบ้านทั้งหลังเสร็จ เขาก็หยิบผ้ากันไฟที่ซื้อไว้ มาปูตรงหลังคาและบริเวณเตาผิง จนถึงตอนนี้บ้านใหม่ของอาเหลียงก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ พร้อมกับยามค่ำคืนที่มาเยือนอีกครั้ง วันนี้อาเหลียงก็มีความสุขมาก เขาจุดกองไฟขึ้นทันทีที่นอกบ้าน ทอดเนื้อบดให้ตัวเอง2-3 ชิ้น เพื่อฉลองการย้ายบ้านใหม่ของเขา